รวมค้นโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
นักมวยที่มาแล้วก็หัวหน้าค่ายพานักมวยมาที่โต๊ะเลยนะครับ วันนี้มวยชก สิบสองห้าสิบ นะครับผม ตอนนี้มันก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะฮะประมาณ สิบเอ็ดสี่สิบ ได้แล้วมั้งเนี่ย ก็ขอเชิญหัวหน้าพานักมวยมาเลยนะครับ
ไฟแรกในรอบแปดคนสุดท้ายของมวยปูนเสือครั้งนี้นะครับเพชรหัวไซมีคิวขึ้นชกเป็นคู่ที่สองนะครับซึ่งเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เพชรหัวไซต้องไปเตรียมตัวนะครับแต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นมาก่อนครับ
ไปหาเอาน้ำให้กินหน่อย ซื้อน้ำเกลือแร่ไปหนึ่งซอง มันร่างกายมันขาดน้ำ จับดูผิวแล้วผิวมันขาดน้ำเหมือนคนท้องเสียเยอะๆเพราะมันปัสสาวะออกเยอะ นี่คนที่ถ่ายเยอะๆเนี่ยปัสสาวะออกเยอะแล้วจับดูกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเริ่มเกร็งตัวแล้วตอนนี้เห็นไหมที่ดู
เกร็ง
ขาเริ่มเกร็งแล้ว
ครับ
ตะคริวมันจะกินแล้วเพราะมันเกลือแร่ในร่างกายเรามันมันมันขาดไป
เมื่อเทียบกับเมื่อเช้าตอนหมอ
เพราะมันต่างกันจมเลย
เมื่อเช้าเป็นยังไงบ้าง
เมื่อเช้าแข็งแรงร่างกายปกติฟิตดี
สันนิษฐานว่า น่าจะมีอะไรปกผิดปกติ
ผิดไม่ต้องสันนิษฐานคือผิดปกติจากการถ่ายปัสสาวะมากเกินไปเสียน้ำในในร่างกายมากเกินไป
ต้องแก้ไงครับอย่างนี้
ก็ทานน้ำและเกลือแร่ แค่นั้นเอง
ยังไม่เป็นอันตราย
คือถ้าเป็นอันตรายหรือไม่เนี่ยมันต้องดูว่า ถ้าคุณไม่เอาน้ำเข้าไปชดเชยให้ให้ครบ ร่างกายขาดน้ำไตอาจจะวายตอนนี้ต้องให้เกลือแร่เข้าไปชดเชย
ต่อยไม่ได้
ไม่ได้
ต่อยไม่ได้เลยใช่ไหม
ขึ้นไปยืนก็ ขาแข็งเป็นลมแล้ว
นี่ดูดูเหมือนจะมี เอ่อสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ คู่ชกของวันมีโชคนี่ก็ รู้สึกว่าเอ่อไม่สามารถจะมาชกได้ว่าเดี๋ยวรายละเอียดต้องต้องตามดูว่าเป็นยังไง
อันนี้ยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดแต่ว่าเราก็ต้องชกกับตัว ตัวอื่นที่โปรโมเตอร์จัดขึ้นมาคือผลแพ้ชนะเนี่ยเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นยังไง
เฮียเดี๋ยวยังไงต่อสรุป
กลับ
กลับเลยฮะอืม
ก็
ตั้งหลัก
เปลี่ยนเป็นดาวโรจน์ จิตเมืองนนท์เป็นคนเป็นคนต่อยแทน
อ๋อ
ครับ
แล้วก็มีผลต่อต่อคะแนนต่ออะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ได้ชกแล้วก็คือตกรอบไป
ตกรอบไปเลย
อ่าตัวนี้ก็เลยเข้ารอบไป
วันมีโชคได้เข้ารอบแล้ว
เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้ ตื่นเต้นมีความกังวลอะไรไหม ไม่กังวลนะ แล้วฟอร์มเขาเป็นยังไงบ้างที่เรารู้มา
ก็ ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวอ่ามั่นใจนะ
ไม่กดดันนะไฟนี้ ถือว่าสบายที่สุดคิดว่าไฟนี้นะก็ดูจากสีหน้าเด็กมีอารมณ์ไม่เคร่งเครียดไม่เครียดต่อการ ดูเขาไม่กดดันตัวเองมาก
วันนี้นะครับ ทั้ง รูปร่างการฟิตซ้อมดีกว่าทุกอย่างแล้วเราเคยชนะมาด้วยครับ เราเคยชนะมาถึงสองครั้งนะครับก็คิดว่าดีกว่า ทุกทุกรูปแบบนะเราดีกว่าหมดนะองค์ประกอบทั้งหมดเราดีกว่าหมดครับวันนี้ครับ
ก็มั่นใจอยู่
มั่นใจ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
สู้เต็มที่
สู้เต็มที่
ดูร่างกาย
ครับ
กล้ามเนื้อเยอะ กล้ามท้องสันเป็นลำนั่น ครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ถือว่าป้องกันด้วยป้องกันแชมป์เพราะงวดที่แล้วค่ายเราได้แชมป์
หวังลึกๆหวังมากๆเลยครับถ้าได้ก็จะเป็น double ครับเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกครับของวงการมวยที่ว่าได้ double แชมป์ปูนเสือครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟ มวยทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับศึกมวยปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ สิบห้า โดยคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ สิบห้า รอบแปดคน และมวยคู่แรกวันนี้เป็นมวยจากบ้านเดียวกัน ไปดูฝั่งนักมวยทางมุมแดงน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ ดาวรุ่งจากสตึกบุรีรัมย์ยอดเพชรแป๋งกองปราบ นักมวยฝั่งมุมน้ำเงินเป็นดาวรุ่งจากห้วยราชบุรีรัมย์เช่นเดียวกัน ยกเพชรยิ่งเจริญความ
คือผมอยากจะสร้างอะไรที่มันเป็นประวัติศาสตร์ ครั้งที่แล้วผมได้ไปตัวหนึ่งครับ สกุลชัยเล็กนะครับ ตัวที่สิบสี่ได้แชมป์ปูนเสือไปตัวหนึ่งแล้ว ปีนี้ถ้าผมได้อีกผมก็เป็น double นะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีใครทำได้
ขอให้ชกให้ดีที่สุด อย่าชกแบบ เอาเปรียบคนดูอะไรอย่างนี้ ชกให้สนุกชกให้เขาดูว่าเออไอ้ตัวนี้เก่งสู้ดีอะไรอย่างเงี้ยให้ลงมาก็ว่าก็ตบมือให้ภูมิใจที่สุด